สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ที่สวนแม่สุรีอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาออกกำลังกายท่ายืนง่ายๆกันดีกว่าค่ะ อากาศมันสดชื่นมากๆเลยนะคะ เริ่มท่าแรกกันเลยค่ะ เรางอเข่าขึ้นมาด้านหน้าแล้วตบลงไปใต้หัวเข่าแบบนี้นะคะทำ20 ครั้งค่ะ พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 ต่อท่าที่2ค่ะกำมือไว้ด้านหน้าค่ะกำหมัดนะคะก้าวเท้าขวาค่ะไขว้ไปด้านหลังแล้วเตะมาด้านหน้าค่ะ แบบนี้นะคะทำข้างละ15 ครั้ง พร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 สลับข้างค่ะขาซ้ายไขว้ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ลงค่ะ ต่อท่าที่3ค่ะ ยืนเท้ากว้างกว่าสะโพกนะคะ มือแตะหลังใบหูค่ะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกพับตัวลงไปด้านหน้าครึ่งเดียว ขึ้น แล้วบิดไปทางซ้ายค่ะ กลับ กดตัวลง ขึ้น แล้วบิดไปด้านขวา ทำแบบนี้ 20 ครั้งนะคะ ถ้าพร้อมแล้วมือแตะหลังหูค่ะ เริ่มค่ะ ลง ขึ้น ซ้าย 1 ลง ขึ้น บิด 2 ลง ขึ้น บิด 3 ลงค่ะ ขึ้น บิด 4 ลง ขึ้น บิด 5 ลงค่ะ ขึ้น บิด 6 ลง ขึ้น บิด 7 ลง ขึ้น บิด 8 ลงค่ะ ขึ้น บิด 9 ลง ขึ้ บิด 10 ลง ขึ้น บิด 11 ลง ขึ้น บิด 12 ลง ขึ้น บิด 13 ลง ขึ้น บิด 14 ลง ขึ้น บิด 15 ลง ขึ้น บิด 16 ลง ขึ้น บิด 17 ลง ขึ้น บิด 18 ลง ขึ้น บิด 19 ครั้งสุดท้ายค่ะ ลง ขึ้น บิด 20 เก็บขากลับเข้ามาค่ะ ท่าที่ 4 ท่าสุดท้ายค่ะ มือแตะหลังใบหูเหมือนเดิมนะคะเท้ากว้างประมาณสะโพกค่ะ หายใจเข้าแล้วหายใจออกงอเข่าซ้ายขึ้นมาเอียงตัวลงไปข้อศอกแตะค่ะ ลงแล้วเตะขาออกไปด้านข้างแบบนี้นะคะทำ20 ครั้งเหมือนกันค่ะ ซ้ายขวาสลับกันค่ะ พร้อมแล้วมือแตะด้านหลังศีรษะเลยค่ะ เริ่มงอเข่าขึ้นมา แตะลง เตะ 1 สลับข้างค่ะ แตะลง เตะ 2 สลับ แตะลง เตะ 3 แตะลง เตะ 4 แตะลง เตะ 5 แตะลง เตะ 6 แตะลง เตะ 7 แตะลง เตะ 8 แตะลง เตะ 9 แตะลง เตะ 10 แตะลง เตะ 11 แตะลง เตะ 12 แตะลง เตะ 13 แตะลง เตะ 14 แตะลง เตะ 15 แตะลง เตะ 16 แตะลง เตะ 17 แตะลง เตะ 18 แตะลง เตะ 19 ครั้งสุดท้ายค่ะ แตะลง เตะ 20 ลดมือลงค่ะ แยกขากว้างประมาณสะโพกนะคะหายใจออก2แขนยกขึ้นค่ะ หายใจออกลดมือไขว้ลงมาด้านล่าง หายใจเข้ายกแขนยืดขึ้น หายใจออกลดลง อีกหนึ่งรอบค่ะ หายใจเข้ายืดแขนสูดลมหายใจลึกๆ หายใจออกลดแขนลง จบแล้วค่ะ ลองทำดูกันไหมคะ เป็นยังไงกันบ้าง ก็หวังว่าจะสนุกกันนะคะ แล้วใครอยากมาฝึกโยคะ แล้วก็ออกกำลังกายดีๆกับนานะในบรรยากาศสบายๆแบบนี้ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ Facebook นี้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ